สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม โฟนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆมาก่อน นี่เอาตัวนี้นะครับ มีเพื่อน10คนนะครับ โอเคนะครับโอเค งั้นเราเล่นกันเลยนะครับ
Stay behind me.
ถามว่าทำไมผมได้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเดโรนะครับ ชูทูเดโรนะครับบวก5นะ เกิดวิวัฒนาการไปถึง5เนี่ย อาจจะ เขาเรียกว่าผสมได้นะครับ เนาะ โอเค นะ เดี๋ยวผมไป ตะลุย นี่แล้วกันนะครับ มา โอ้โห นี่ครับ เพื่อนผม 1 2 3 4นะครับ มี4คนเลย นะ อันนี้ พวกคนพวกนี้นะครับ เป็นเพื่อนที่โหดที่สุดใน ทีมผมนะครับ ผมเทียบไม่ได้เลยแหละ แฮ่ ขอออกกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ ออกนะครับ เอาตัวนี้มาใส่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ ตรงนี้นะครับ โอเค เรามา เลย โอเค มา จึง จึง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  ผมไปเปิดเพลงแป๊บนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไปเปิดเพลงมานะครับ น่าจะสนุกในการเล่นนะ ตูม นี่ไง ผมจะเงียบไปสักพักนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
You are not a worthy challenge for me.
มาถึงด่านบอสนะครับ ผมไปดูอันนี้กัน พวกพลัง 67 นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าตัวไหนอาวุธน้อยครับ
But I also don't want
อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่
Am I not attractive to you? Of course not.
ตัวนี้มีแล้วครับ เอาเก็บไปแล้วกัน โอเคครับ ก็ส่วนในตัวนี้นะครับ ก็ 117 แล้วนะครับ โอเค เราก็ถอดออกนะครับ ผมไม่มีอัญมณีนะ ผมมีแค่สองก้อน ผมยังไม่ใช้ได้ว่า ผมเอาไปสุ่มนะครับ บอสปรากฏ กูไม่กลัว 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 อันนี้เกมนะครับ ถ้าตายก็หมดละ เสร็จแล้วนะครับ แค่นั้นครับ หมดภารกิจนะครับ โอเค มาแล้ว
Of course.
You are not a worthy challenge for me.
อยากให้ธนูของฟรีนะครับ ธนูใหญ่นะ อันนี้เป็นธนูจูบีนะครับ รถประจันบานครับ
You are not a worthy challenge for me.
ได้ตัวกากมาดิ วันนี้ผมได้แล้ว เตรียมหมวกก่อน ดูดินะครับว่าจะหมดหรือเปล่า โอ้โห เกือบหมด เราไม่ต้องนะครับ นะครับ ชนะแบบง่ายดาย
You are not a worthy challenge for me.
Come, stay behind me. Of course not. You are not a worthy challenge for me.
Maid brought you some mail.
เอาเป็นว่าคลิปนี้บ๊ายบายสุดให้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะครับ ก็ขออภัยด้วย ยูทูบของผมเนี่ยไม่ค่อยโดนแบนนะครับ แต่เพราะว่า
But I also don't want to die.
เพราะไม่รู้นะครับ เพราะอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็เลยโดนแบนนะครับเป็น5 นาที ก็เลยไม่ได้นะครับ
Worthy challenge for me.
โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ